สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการขับขี่รถยังไงให้ปลอดภัยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการเบรกยังไงให้ปลอดภัยซึ่งรถเรามีเบรกหลังและเบรกหน้างั้นแต่ละเบรกจะมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานเราจะเบรกยังไงให้มันอยู่ในจังหวะที่เราต้องการเบรกหลังมีไว้เพื่อชะลอความเร็วและใช้ในกรณีที่เราขับขี่บนจุดที่มันเป็นถนนลื่น เพื่อไม่ให้รถเราล้มเบรกหน้ามีไว้เพื่อทำให้เราหยุดรถได้ทันเวลาแต่ถ้าเบรกให้ดีที่สุดก็คือเราเบรก2เบรกพร้อมกันคือเบรกหลังกับเบรกหน้าพร้อมกันรถจะได้ไม่ลื่นหรือไถลไปสำหรับเบรกหลังปกติเราจะใช้ชะลอความเร็วเพราะฉะนั้นการชะลอความเร็วคือมันจะไม่ได้ทำให้รถหยุดในทันทีทันใดแต่ถ้าเราเบรกลึกเกินไปเบรกหลังจะทำให้ท้ายปัดเพราะอะไรเพราะล้อหลังจะทำหน้าที่พยายามจะแซงล้อหน้าเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรา รถล้มได้เพราะฉะนั้นวิธีการเบรกก็คือเราเบรกให้จังหวะที่มันพอเหมาะ โดยที่เบรกไม่แรงเกินไปจะทำให้รถหยุดได้แต่ว่าระยะเบรกหลังมันจะยาว แต่ถ้าเราเบรกแรงเกินไปรถมันจะไถลแล้วก็ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ ส่วนเบรกที่เหมาะสมคือเราเบรกหลังก่อนแล้วก็ค่อยเติมเบรกหน้าให้รถเราหยุดมันก็จะทำให้รถเราหยุดได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีความปลอดภัยที่สุดเพราะฉะนั้นเราไปฝึกเบรกให้มันปลอดภัยกันดูนะครับโอเคสำหรับการขับขี่ปลอดภัยในวันนี้เราก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ติดตามใน EP ถัดไปได้เลยนะครับสวัสดีครับ